สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับเจอกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ ก็ขอ ฝากความห่วงใยถึงเพื่อนทุกท่านนะครับ ในช่วงนี้ ให้เรา ระมัดระวังโควิดด้วยนะครับโควิด -19 กำลัง ระบาดอยู่ในขณะนี้นะครับ ขอฝากความเป็นห่วง ถึงทุกท่านด้วยนะครับให้ระมัดระวังตัวเองนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านมาดูการถ่ายน้ำ ลูกอ๊อดนะครับลูกอ๊อดที่กำลังจะเป็นกบลูกกบนะครับเนี่ย วิธีการถ่ายน้ำง่ายๆนะครับ เราอย่าไปปล่อยน้ำออกหมดนะครับ วิธีการถ่ายก็คือ นั่นนะครับ ก๊อกนี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับน้ำเริ่มเขียวแล้วครับแล้วก็ปล่อยน้ำตรงนี้ลงนะครับ นี่ สายยางปล่อยลงตรงนี้ ลงข้างล่างนะครับ ลงข้างล่าง นี่ ส่วนลูกกบไป หรือว่าลูกอ๊อดเล็กๆเขาก็ไม่ทราบว่ามีการเปลี่ยนน้ำนะครับทางโน้น จะเห็นไหมครับทางโน้นน้ำจะไหลออกนะครับ ข้างล่างจะมีขี้กบนะครับ ขี้ สิ่งปฏิกูลนะครับ มันจะอยู่ด้านล่าง เมื่อเรานี้ลงข้างล่างมันก็จะไหลออกข้างล่างนะครับ ตามปึ๊ดเลยนะครับตอนแรกช่วงแรกๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ปล่อย ให้ความเข้มข้น ของน้ำนะครับมันจะไม่เปลี่ยนเยอะนะครับ ถ้าเราลดน้ำลงเลยเนี่ย ลูกอ๊อดหรือลูกกบมันจะอยู่เคยเข้มข้น ความเข้มข้นของน้ำจะเข้มข้นสูงนะครับพอเราถ้าหากเราลดน้ำหมดแล้วปล่อยน้ำลงใหม่ ความเข้มข้นของน้ำจะลดลงนะครับ ลูกกบอาจจะตายได้นะครับหรือลูกอ๊อดเนี่ยอาจจะตายได้นะครับแต่เปลี่ยนอย่างนี้ไม่มีตายนะครับนี่ เห็นไหมเขาแทบจะไม่มีความรู้สึกว่ามีการเปลี่ยนน้ำเลยนะครับนี่ น้ำจะลดลงนะครับ เห็นไหมครับเราต้องเปลี่ยนแบบนี้วิธีการเปลี่ยนน้ำ ไปดูทางโน้นนะครับทีนี้อันนี้คือท่อระบายออกนะครับนี่ ระบายน้ำออกจะเขียวปึ๊ดเลยนะครับ ตอนแรกผมเปิดออกเต็มเลยนะครับ น้ำดำปึ๊ดเลยนะครับทีนี้เริ่มจะใสออกแล้ว นะครับ นี่แล้วก็เอา กระชอนลองรัดลูกก๊อดไว้นะครับเผื่อเขาออกมา แต่เขาไม่ค่อยออกหรอกครับนี่ เพราะน้ำมันอยู่สูงนี่ นะครับน้ำมันอยู่สูงเห็นไหมน้ำเขียว เราลดลงสักครึ่งหนึ่ง นะครับ กลับไปน้ำจะออกไหลมันจะไหลออกแรงนะครับ ถ้ามันได้ครึ่งหนึ่งแล้ว น้ำตรงนี้จะไหลออกแรงนะครับท่อมันจะใหญ่ แต่ทางโน้น น้ำจะเล็กนะครับท่อมันจะเล็กไหล ไม่เร็วไม่แรงเหมือนทางนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราดูทางนี้ น้ำลดลงสักครึ่งหนึ่งเราก็ปิดทางนี้ไว้ นี่สมมติน้ำมันลดลงใช่ไหมล่ะ มันเห็นรอยระดับน้ำไหมครับ แล้วก็มาปิดตัวนี้นี่ ลดลงครึ่งหรือยัง เกือบครึ่งแล้ว เราค่อยมาปิดรูไว้ แล้วก็ปล่อยน้ำออกแล้วก็ปล่อยน้ำลงนะครับให้เต็ม ให้ได้ระดับนี้นะครับ อันนี้คือรอยที่ผมเลื่อยนะครับ นี่ เวลาปล่อยน้ำมันก็เต็มระดับนี้ก็ไหลออกนะครับนี่ ป้องกันลูกกบไม่ออก อาหารก็ไม่ออกนะครับ เล็กๆทำเล็กๆไว้มันก็ไหลค่อยๆไหลออกนะครับ นี่ อันนี้คือการ เปลี่ยนน้ำลูกกบนะครับเปลี่ยนน้ำลูกอ๊อดก็ได้ลูกกบก็ได้นะครับ เป็นการทำง่ายๆนะครับหลักการง่ายๆคือเราอย่าปล่อยน้ำหมดแล้วเอาน้ำเติมลงมาใหม่นะครับ เราต้องปล่อยน้ำออกครึ่งหนึ่ง แล้วก็ให้เติมน้ำ หรือว่าเปลี่ยนน้ำสลับกันไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ ทางนี้ก็ไหลออก นี่ ทางนี้ก็ให้เขาไหลออกนะครับ ทางนู้นก็ให้เขาไหลเข้าได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปของผม สวัสดีครับ